Good afternoon สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยมานะเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผาครับผม เว้านัวหัวม่วนคุยกันคุยข่าว เรื่อง มานะน้อยเพชรบ้านแพง หรือบักหลาของเฮานะครับเนาะ มื้อนี้ก็ยังเล่นอยู่บ้านเป็ดครับขอนแก่นคือเก่าครับยังบ่ออกไปไสนะครับเนาะ <coughs> บ้านเป็ด จักมันอยู่หม้องไหนดอกผมก็บ่รู้ดอก <laughs> บ่เคยไป ตั้งแต่เกิดมานี่คือสิบ่เคยไปขอนแก่นน่ะ นะ คนอีสานแต่ว่าขึ้นแต่ทาง ภาคกลาง ไหลมาตะวันออก ญ้อนหาเงินหางานนี่แหละ นะครับ คุยเรื่องบักหลาน้อย เมื่อคืนเพิ่นให้สัมภาษณ์ บ่าวสนลำเพลิน Official เนาะครับเนาะ เป็นคำเว้าคำจาที่ อ่าฟังแล้วมีความรู้สึกว่า
วันนี้ได้ร้องไหมเพลง
น้อง มีความคิดมีความอ่านได้ดีมากเลยนะครับเนาะ
ร้องเพลงเดียว
บ่ว่าสิเป็นการอ่าให้สัมภาษณ์
แต่ว่าเวลามันน้อยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นพระปิ่น
บ่ว่าสิเป็นการ
พระปิ่นแก้ว
อ่าให้เกียรติ ทางวงนะครับเนาะ
ดีแล้วเนาะ
น้องคุยได้ดี
ตั้งแต่ปูให้เนาะตั้งแต่เขาให้สคริปต์มา
น้องบอกว่าจั่งใดบัดนี้
เพราะศิลปินเราก็เยอะ
น้องบอกว่าเมื่อคืนนี้
อืม
อ่า
นี่เห็นไหม
พระอภัยมณีเอ๊ย
ฝาก F ถึง เอฟซีพ่อแม่น้องมานะหน่อย
อ่าขอโทษครับ อ่า ฉากพระปิ่นแก้วครับก็บ่ได้ออกนะครับ
นี่ ไม่พูดนะจริงๆเนาะ
แล้วก็การร้องรำทำเพลงก็
เมื่อเมื่อตอนที่พ่อถ่ายไปตอนที่ว่า
แบ่งๆกันไป
ก่อนแต่งหน้าเนาะคนดูตัวนี้พันเก้าสองพันกว่าละ
แบ่งๆคนอื่นไป
เออเขาบอกโอ
เพราะว่าตามสคริปต์มันออกมาจั่งซั้น
้ยตอนนี้นี่ฝากจากลูกชายเด้อแบ่งกันร้องไป
อีกอย่างหนึ่งก็คือนักร้องหลายคนพี่น้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งพระเอกนางเอกหลายคนแรงนะครับเนาะอืมอาจสิได้ร้องแหน่บ่ได้ร้องแหน่
อืมอืม อืม อืม อืม
น้องบอกว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าทุกคนก็
อืม อืม
อ่าอยากได้ มีเสียงเพลงออกสู่สายตาจั่งซี้แหมอืม
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่มานะน้อยก็ยังอยู่ในใจ
นี่แหละความคิด
ยังอยู่ในใจพ่อๆแม่ๆเสมอ
อืม
บ่ว่าสิเป็นอ่าเพลงใดก็ช่างบ่ว่าสิเป็นได้ร้องหรือบ่ได้ร้องหรือสิออกฉากเดียวก็ช่างนะครับเนาะ
อืม ใช่ อืม อืม
มานะน้อยนี่ก็ยังสิอยู่ในใจแฟนเพลงในใจ
อืม นี่
พ่อรักแม่รัก
ใช่
ตลอดไปนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นได้หลงรักแล้ว เพิ่นได้หลงรักแล้วนะครับเช่นเช่นเดียวกันนพภูผา ก็บ่แม่นรักไปแล้วบ่ ฮะ ไมค์ดังบ่ล่ะ โอเคดังอยู่ นะครับ น้องสัมภาษณ์ไว้น้องให้ข้อคิดไว้ได้ดีนะครับเนาะ นี่แหละครับ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นสอนมาดีน้องมีความคิดน้องเฉลียวฉลาดในการเว้าการจานะครับเนาะบ่ได้ให้ไปกระทบกระเทือนผู้ใดเดะนะครับ บ่มีกระทบกระเทือนวงบ่มีกระทบกระเทือนผู้ใดเลยนะครับเนาะ น้องให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยครับ นพภูผาได้ฟังแล้วก็เลยเอามา เฉลยมา เพิ่นอิหยังเกาะมา อธิบาย มาอธิบายให้พ่อๆแม่ๆได้ฟังอีกรอบหนึ่งว่า ความคิดความอ่านของน้องเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มานะน้อยเรา ฉากแต่ละฉากหรือสคริปต์แต่ละสคริปต์ที่ขึ้นไปก็ถูก วางไว้โดย ท่าน คณะ ครูคณะอาจารย์ หรือคนดูแลหรือผู้จัดการวงเพิ่นจัดการไว้เรียบร้อยโดยการนำเสนอโดยการอ่านรายละเอียดของบอสโจนะครับเนาะมันต้องผ่านทุกขั้นตอนทุกสเต็ป นะครับเนาะ บอสเพิ่นเป็นผู้จัดสคริปต์แหน่ คือจริงๆมันก็จัดร่วมกันนั่นแหละ ระดับผู้บริหารบ่ซั้นมันสิออกมาบ่ได้สวยงามนะครับเนาะ การที่น้องอาจสิบ่ได้ร้องบ่ได้รำบางมื้อก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ อย่างน้อยก็ยังเห็นเต้นอยู่อ่าก็ยังเห็นเต้นอยู่ Soft Power จั่งซี้ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับเนาะ น้องก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้เก็บเสียงนะได้เก็บเสียงไว้แหน่อืม พ่อๆแม่ๆเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังเดะบ่ได้ worry บ่ได้กังวลเพราะว่าพ่อๆแม่ๆเพิ่นเข้าใจอยู่แล้วนะครับเนาะ บ่ต้องห่วง คลิปนี้บ่าวสนก็ เอ่อนำเสนอนพภูผาเลยขออนุญาต เอ่อตัดตอนมานิดนึงถ้าใดก็ขอบพระคุณนะครับเด้อบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับเนาะ เพิ่นได้อยู่ตามวงตลอดเนาะ จั่งใดก็ ถือว่า เราได้ยินบทสัมภาษณ์ของจากน้อง เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกที่ชัดเจน นะครับ อย่างน้อยน้องก็ยังได้พักผ่อนก็ยังมีปวดหัวอยู่ ยังมีปวดฟันอยู่นิดๆนะครับเนาะ อย่างน้อยน้องก็ได้พักผ่อนเพราะว่า หมอลำน่ะมัน ไปกลางคืนน่ะไปซุมื้อนะครับเนาะไปเล่นกลางคืนน่ะซุมื้อซุวัน เล่นห้าเล่นเจ็ดพักหนึ่งอิหยังประมาณนี้แหละ นั่นแหละ อย่างน้อยน้องก็ได้ save ตัวเองแม่นบ่อย่างน้อยน้องก็ได้ save ตัวเอง ได้พักผ่อน ถ้าปลีกตัวได้น้องก็สิปลีกตัวพักผ่อนทันทีนะครับ ผมคิดว่าแบบนั้น มันเป็นผลดีกับน้อง เป็นผลดีกับการร้องการรำเก็บเสียง สบายๆนะครับ ส่วน อ่า ในสคริปต์แต่ละสคริปต์ ทาง ผู้เพิ่นจัดการ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของวงเพิ่นก็สิวางสคริปต์ไว้อยู่แล้วให้ไผออกแหน่ไผออกแหน่ซี้ก็ แบ่งๆกันไปนะครับเนาะ แบ่งๆกันทำงานซุผู้ซุคน สิร้องผู้เดียวหลายมันก็บ่ดีเพิ่นว่า เพราะว่ามันก็สิเฮ็ดให้เราเสียงไหลแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะครับ อืม คำเว้าของน้อง น้องบ่ได้ไปว่าผู้ใดเดะ อืม น้องเป็นคนที่ มีความรู้สึกที่ดีต่อทุกคนอยู่แล้ว สังเกตเบิ่งเวลาเพิ่น อ่า แพนกล้องหรือว่าถ่าย YouTube เราสังเกตได้เลยครับ น้องสิทักทายทุกคนนะครับเนาะ น้องสิทักทายตลอดบ่ว่าสิเป็นไผบ่ว่าสิจั่งใดครับ นี่แหละครับ เป็นหยังที่สุดยอดมาก มานะชัย เพชรบ้านแพง หรือไอ้หนุ่มเสียงใสมานะชัยเพชรบ้านแพง ก็ยังรอติดตามตลอดเวลาซุซุมื้อซุเว็นล่ะพี่น้อง ช่วงกลางคืนนพภูผาก็สิเข้าไป เบิ่งพ่อๆแม่ๆเพิ่นไปทักทายไปสวัสดี แล้วก็สักพักหนึ่งก็สิออกมานะครับบ่ได้กวน พ่อแม่เพิ่นน่ารักบ่ต้องห่วง ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อๆแม่ๆของ เอฟ ซี บ้าน บ้าน อ่า มานะบ้านน้องบ้านหลังนี้เป็นอิหยังที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นอิหยังที่สุดยอดมาก นะครับผม จั่งใดก็ฝาก ช่องนพภูผา ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ฝากกด Subscribe กดไลค์ ให้หลายๆเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ